น่ะ นะ ใครก็หารู้ภาษาไทย ก็หา ภาษาไทยเวลาก็มลงซ้อยพวกนั้น พวกนั้นลงไปซอยนั่นก็จะ ก็จะได้ ก็หาคุณน้อยหาอาจารย์ลูกก็หลง
Chưa có.
สิเป้า หนู ก็ได้กูเนาะสิหรอกูมา ลุมงอ่ะกูเนาะหาได้จุตูเนาะ ก็สดหนู หนูน่ะฮะหนู หนูน่ะ โอ้กูไทยกูหนากูหนาจังโมเออกูหนาสิฮะ
Nó chứ nó cái cá nó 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 chỉ ha nó rất cho rồi ha.
ลูกพี่ <coughs> ลูกพี่ ลูลูมงอ่ะหนูอย่างนั้นเลย
Chúa.
ตัว ตัวฮะฉลาดนะฮะตัวฮะโง่ตัวอย่างอ่ะ
Gió.
หนู หนูเนาะลูมงอะไรฉันโอ้จ้ะหนูลูมงอะไรหาจังวะกูน่ะ เอาสมมติอะไรลูกก็ลงอ่ะ ก็做สมมติก็ลงนอนอันนี้ตาได้นะก็ บานงะไปตีนั่น อืมดูเขาเขาเขาส่ง หาหนูอ่ะ แต่พอต่อราคาก็ว่าต่อได้ก่อนนั่นก็นะไปได้ไงเออรถเล่รถเล่หมอหนูไอ้มันต่อจะฮะเป็นสั่งต่อเลยมอกล้องหนูมอสูลูใส่ตัวเสียแหละ หาหนู